เขามีวิธีการกี่ขั้นตอนเนี่ย รู้ไหม เนี่ยล้างมือเนี่ย ต้องทำทุกนิ้วอ่ะ ไม่ใช่พ่นแล้วจบ ทำให้มันครบถูกต้องนะนายกก็ทำเป็นตัวอย่างหลายทีแล้ว วันนี้จริงๆแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องของการประชุมที่เรากำลังจะพัฒนาประเทศของเราไปสู่ ที่เราตั้งไว้เดิมก็คือไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงกันนะเพราะนั้นเราก็มาพิจารณาแล้ว ว่า ในเมื่อประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ยเราก็จะทำยังไงให้เกิดผล ประโยชน์ให้มากยิ่งขึ้น พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศของเราเนี่ยทำการเกษตรเยอะ มีประชาชนเกษตรกรอยู่ ในภาค การเกษตรจำนวนเยอะมากหลายสิบล้านคน เราใช้พื้นที่ นะ หลายร้อยไร่หลายร้อยล้านไร่ในการทำการเกษตรแต่สิ่งที่ทำมาแล้วก็คือทำมากแล้วได้น้อย วันนี้เราจำเป็นต้องมาหาวิธีการใหม่ในเรื่องของการ ที่เรียกว่าทำเกษตร BCG นะคือ Bio Circular Green ซึ่งมีหลายอย่างด้วยกันที่อยู่ข้องตรงนี้เพื่อจะทำอย่างไรในการที่จะ เกิดประโยชน์จากการใช้พื้นที่เกิดประโยชน์จากการทำการเกษตรของเราเนี่ยไปสู่การพัฒนาไปสู่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะครับ แล้วก็จะสอดคล้องกับวาระของโลกด้วยในขณะนี้คือในเรื่องของการลดขยะในเรื่องของการ ลดการใช้พลังงานฟอสซิล หรืออะไรอื่นอีกเยอะแยะไปหมดนะเรื่องอากาศ สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะภัยพิบัติต่างๆพวกนี้การกัดเซาะชายฝั่งอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีแล้วกันนะเราก็แพร่ให้เขารู้ว่า IBCG มันคืออะไรนะอะไรที่มันเป็นกิจกรรมเรานี้ในเว็บไซต์คู่ฟ้าด้วยอะไรด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นการเสนอยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนในช่วง 64 ถึง 69 ผมก็ได้ แนะนำคณะกรรมการไปผู้ดำเนินการไปขอให้ ปฏิบัติให้สอดคล้องนโยบายรัฐบาลคือจะต้องมีเป้าหมาย นะเป็นตัวกำหนดมาว่าเราจะทำกับใครที่ไหนอย่างไรซึ่งคนที่เกี่ยวข้องมีอยู่หลายภาคส่วนด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจเอกชนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและวิสาหกิจไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรประชาชนของเราซึ่งทำการเกษตรเหล่านี้ก็เป็นนกลไกคือเป็นต้นทางของกระบวนการทั้งหมด เราจะทำยังไงให้เกิดการแปรรูปไปสู่สินค้าที่มีคุณภาพสูงแข่งขันได้ โดยเฉพาะยิ่งหลายอย่างเรามีศักยภาพอยู่แล้วในเรื่องของการเกษตรในเรื่องของการสาธารณสุขในเรื่องของ อะไรล่ะ ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยว เราเนี่ยก็ได้มีการหารือกันในที่ประชุมก็ได้ข้อยุติมาแล้วว่าเราจะมีการกระบวนการกลไกอย่างไร มีอนุกรรมการทำหน้าที่อะไรไปขับเคลื่อนเราต้องหาเป้าหมายให้เจอเพื่อจะขับเคลื่อนเขาให้เร็วขึ้นเพิ่มขีดความสามารถให้มากขึ้นหาทุนสนับสนุนให้มากขึ้น วันนี้มีหลายภาคส่วนด้วยกันและผมก็เคยพบปะกับบรรดา ลูกหลานที่อยู่ตาม และครูอาจารย์นะที่อยู่ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเคยมานำเสนอผมแล้วในตรงนี้ผมคิดว่าเราจะนำทั้งหมดมาขับเคลื่อนมาด้วยกันวันนี้ผมตัดสินใจว่าผมจะกำหนดให้การทำในเรื่อง BCG ของเราเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติเหมือนกับที่ผมเคยกำหนดไว้นโยบายตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นนายกก็คือ 4.0 ไง วันนี้ก็ 4.0 แล้ววันนี้เราก็จะทำตรงนี้อีกอันหนึ่งนะถือเป็นวาระสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลภายใน 5 ปีเนี่ยมันต้องทำได้ และข้อสำคัญก็คือเราจะได้ลดการพึ่งพาจากต่างประเทศหลายอย่างด้วยกันได้และทำอย่างไรประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เป็นดินแดนแห่งความปลอดภัยในเรื่องของด้านสาธารณสุขต่างๆเหล่านี้นี่คือโอกาสของเราเพราะฉะนั้นผมก็เน้นในความสำคัญในตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายจากเป้าหมายที่ย้อนกลับมาแล้วขับเคลื่อนเป้าหมายแต่ละเป้าหมายนั้นอย่างไรในการที่จะไปสู่ในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับภาคการเกษตรของเรา ลดปัญหาโลกร้อนไปด้วยลดปัญหาในเรื่องของสิ่งทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างไปด้วยเยอะแยะเพราะฉะนั้นเกษตร BCG นี่จะช่วยเราทำให้ประเทศเรานั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นเราต้องหารายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นมาให้ได้ซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องได้รับความสนับสนุนจากรัฐบาล นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอมือจากภาคเกษตรกรภาคเกษตร นะและทุกๆภาคที่เกี่ยวข้องด้วยวันนี้ก็หลายกระทรวงเกี่ยวข้องก็เข้ามาประชุมด้วยนะครับ โดยอวเป็นผู้ที่ รวบรวมนะยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับในการทำงานร่วมกับคณะทำงานของอวที่ผ่านมาแล้วก็ขอขอบคุณในส่วนของคณะกรรมการต่างๆทั้งหมดวันนี้ก็มีการพูดคุยในเรื่องของกลไกในเรื่องกฎหมายกฎระเบียบเรื่องของทุน เรื่องของการจัดทำแซนด์บ็อกซ์ให้กับคนเข้ามาเสนอว่าต้องการอะไรกับเราแล้วที่เขานำเสนอมามันคุ้มค่าการลงทุนหรือเปล่าซึ่งก็ตามไปสู่ในเรื่องของการลงทุนภายในประเทศของเรา นะทั้งภาครัฐภาครัฐวิสาหกิจและก็ภาคเอกชนธุรกิจโดยรัฐบาลก็จำเป็นต้องมีมาตรการเฉพาะออกมานะไม่ว่าในเรื่องของการลงทุนวันนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าค่าเงินบาทเนี่ยเราก็ต้อง ระวังอย่างที่สุดไม่ให้มันแข็งค่าจนเกินไปเพราะฉะนั้นการลงทุนของเราเนี่ยต้องเพิ่มมากขึ้นในกิจกรรมที่ว่านี้ผมได้เน้นย้ำกับฝ่ายเศรษฐกิจไปแล้วและเรามีเงินอยู่มากพอสมควรที่เป็นเงินบาทอยู่ในประเทศไทยในขณะนี้ อันนี้ช่วงที่ผ่านมามีการลงทุน วันนี้การลงทุน ลดลงเพราะอะไรเพราะโควิดไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องใช้โอกาสตรงนี้ในการเตรียมการเตรียมความพร้อมของเราให้มากที่สุดนะครับก็เป้าหมายรายปีก็ต้องออกมาให้ได้ว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างกับเรื่อง BCG ไปหาให้เจอว่าวันนี้มีอยู่ที่ไหนแล้วบ้างเราต้องเสริมยังไงอะไรที่ต้องเป็นเรื่องใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆก็ต้องจัดทำ โดยรัฐบาลจะเป็นผู้นำร่องในตรงนี้นะในทุกมิตินะ โอเคนะ มีอะไรไหมก็ทราบว่าทุกคนคิดถึงก็อยากเห็นตัวเป็นๆใช่ไหมก็เห็นทุกวันอยู่แล้วนี่เห็นใกล้เห็นไกลก็เห็นอยู่แล้ว นะก็ช่วยกันดูแลรัฐบาลบ้างนะก็พยายามทำอย่างเต็มที่ก็ไม่เคยได้หยุดนิ่งนะ หลายเรื่องจะทำให้ถูกใจคนทุกคนคงเป็นไปได้ยากนะ แต่ข้อสำคัญก็คือเราทำให้คนจำนวนมากเนี่ยได้รับการดูแลนั่นเป็นเรื่องของความเป็นธรรมใช่ไหม ในเรื่องของโอกาสก็ทุกคนเข้าถึงโอกาสนะไม่ว่าจะเรื่องของวัคซีนในเรื่องต่างๆก็แล้วแต่ มันต้องใช้วิธีการที่เหมาะสมมันต้องมีกระบวนการ นะซึ่งรัฐมนตรีจะเป็นผู้อนุมัติในเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้น นะไม่ว่าใครจะเสนออะไรมาก็ต้องอนุมัติก็ต้องอนุมัติโดยนรม.นำเข้าในครม.นะจะพูดก่อนอะไรก่อนก็ไม่รู้ละแต่ถ้าเข้ามาแล้วมันไม่ได้มันไม่ผ่านไม่มีงบประมาณมันก็ไม่ได้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างที่สุดในการใช้งบประมาณในเวลานี้นะเราก็ยังเจอปัญหาอีกหลายด้านด้วยกัน งบประมาณที่มีอยู่นะก็เพียงพอในระยะนี้ไปก่อนนะถ้าไม่พอค่อยว่ากันใหม่ โอเคไหม
นายกคะเรื่องวัคซีนที่ท้องถิ่น
ก็มันก็เป็นโอกาสได้แต่ทุกอย่างเนี่ยวัคซีนที่เข้ามาเนี่ยผมยืนยันอยู่แล้วว่า ผมเปิดโอกาสให้ทุกคนทำได้ก็คือการนำเข้าวัคซีน อันนี้ในส่วนของท้องถิ่นถ้าเขาจะใช้เงินท้องถิ่นเขาก็ถือว่าเขาเป็นสิทธิที่เขาใช้ได้นะเป็นเรื่องของสภาท้องถิ่นเขาจะจัดซื้อยังไงที่ไหนก็ไม่ว่ามาถ้าวัคซีนนั้นนำเข้ามาในประเทศแล้วนะ แล้วผ่านการอะไรมาตรฐานของเราแล้วของอย.แล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ หลายคนก็ตั้งความหวังกับวัคซีนมากรัฐบาลก็จำเป็นต้องหาหลายช่องทางนะหลายประเทศหลายอะไรมาแต่ทั้งท้ายที่สุดนี้จะต้องผ่านมาตรฐานอย.ถ้ายังไม่ผ่านเราก็ต้องระมัดระวังที่สุดผลข้างเคียงต่างๆเยอะแยะหมดนะ วันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีว่าของที่จะมาผลิตที่สยามไบโอไซน์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ใช่ไหม อื่นๆก็ยังต้องตรวจสอบกันต่อไปอะเนาะ แต่เราก็เชื่อมโยงไว้หมดนั่นแหละ นะไม่ว่าจะของใครของใครก็ตามวันหน้าผมคิดว่าการผลิตวัคซีนเนี่ยจะมีมากขึ้นมากขึ้นแต่ต้องดูว่าประเทศต้นทางเขารับรองมาตรฐานหรือเปล่า นั่นก็คือประเด็นสำคัญซึ่งผมจะต้องตัดสินใจตรงนี้เข้าใจไหม ถึงแม้เราจะมีวัคซีนเข้ามาก็ตามก็ต้องเร่งรัดว่าการรับรองมาตรฐานจะทำอย่างไรนะ เราก็ต้องระมัดระวัง ผลกระทบข้างเคียงประชาชนเนาะ มีอะไรอีกไหม
ท่านนายกคะสอบถามเรื่องที่คุณศรีสุวรรณเขาจะไปยื่นให้สตงตรวจสอบกรณีโครงการติดตั้งโซลาร์เซลล์ใน
เขา
ความทราบ
ก็เรื่องของเขาก็ไปตรวจสอบไป ก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ร้องได้หมดอะนะตามกฎหมาย แต่ก็ไปดูข้อเท็จจริงอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่ามันผิดมันถูกผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นะก็ทุกคนก็พูดได้หมดอะวันนี้นี่คือประชาธิปไตยไม่ใช่หรือแล้วผมไปห้ามใครพูดไหมนะห้ามได้ไหม ก็ไม่ได้ห้ามอยากจะพูดอะไรก็พูดไปอยากจะไปฟ้องใครก็ฟ้องไป ก็ให้ความเป็นธรรมกับคนทุกคนก็ขอให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลบ้างให้ความเป็นธรรมกับนายกบ้าง นะ เราก็ไม่อยากจะไปใช้กฎหมายใช้ต่างๆให้มันเดือดร้อนกันไปทั้งหมดหรอกแต่บางทีมันก็รักษาสิทธิส่วนบุคคลของผมบ้างนะ ฝ่ายกฎหมายเขาพิจารณาดำเนินการไปรายๆไปอยู่แล้ว
ท่านนายกคะวันที่จะจัดการ ที่แพร่ระบาดของในสถานการณ์
ก็เขารายงานมาแล้วว่าวันนี้ก็ รู้สึกยอดจะ100 กว่าคนมั้งนะ มันก็จะขึ้นลง ช่วงนี้เป็นแบบนี้นะ ก็ขึ้นอยู่ก็แสดงว่าความร่วมมือของประชาชนก็มากยิ่งขึ้นใช่ไหมการตรวจคัดกรองโดยเฉพาะยิ่งการ งดการเดินทางโดยไม่จำเป็นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้การแพร่ระบาดมันอาจจะทำให้คลี่คลายลงได้เร็วๆเพื่อจะคัดกรองคนเข้ามาในระบบให้ได้มากยิ่งขึ้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดต้องร่วมมือกันนะไม่ว่ารัฐบาลจะออกมาตรการอะไรไปก็ตามถ้าไม่ร่วมมือกันมันก็ทำไม่ได้ทั้งหมดอ่ะก็เหมือนกฎหมายที่คนทั้งประเทศต้องเคารพเนี่ย ถ้าเราไม่เคารพกฎหมายถ้ามันก็เป็นต้นทางหรือเป็นสาเหตุที่ทำให้ปัญหามันยุ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆและท้ายสุดก็ ทุกคนก็มา ลงโทษที่รัฐบาลซึ่งจริงๆรัฐบาล ก็มีกฎหมายทุกตัวอยู่แล้วนะทุกคนก็ต้องเคารพกฎหมายทุกฉบับนั่นแหละ นะไม่ใช่เลือกอะไร ปฏิบัติตามบางฉบับนะหรือเลือก เอาตรงนั้นมาพูดเอารัฐธรรมนูญมาพูดบ้างเอากฎหมายมาพูดบ้างกฎหมายลูกมาพูดบ้าง มันสับสนโอลหม่านไปหมดแล้วล่ะนะ ก็กรุณาคิดให้อยู่ในกรอบซะบ้างแค่นั้นเองนะรัฐบาลทำอย่างเต็มที่แล้วล่ะ
เรื่อง การเรื่องของเรื่องของออนไลน์เรื่องของ
เขาก็ติดตามตั้งแล้วก็ติดตามผลการปฏิบัติงานของ ให้รายงานขึ้นมาในส่วนของทั้งตำรวจทั้งปปท DSI เพราะมันเกี่ยวพันไปถึงเรื่องของการยึดทรัพย์ด้วยนะเหมือนกับยาเสพติดนะแต่ก่อนเนี่ยจับกุมอย่างเดียวแล้วก็นายทุนหาไม่เจอตอนนี้ก็ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยอะไรด้วยก็จะยึดทรัพย์มานะที่ผ่านมาก็มีผลงานตามระยะเวลามาแล้วนะ มันอาจจะมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆมันจะแก้ไขปัญหาได้สักที สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องยาเสพติดคือทำยังไงดีมานด์มันจะลด คำว่าลดก็คือประชาชนทุกคนต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นะเมื่อมีคนต้องการมันก็มีคนเอามาขายมีคนลักลอบมีคนแสวงหาผลประโยชน์ถ้าเราแก้ปัญหาเราได้ว่า ทุกครอบครัวอย่าเลยครับ นะอย่าไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดเลยทุกประเภทนั่นแหละ นะ ถ้าเรามีความต้องการสูงมันก็มีคนทำมาเรื่อยๆนะแล้วเราก็จับกุมบางทีมันก็ไม่ได้ทั้งหมดนะก็ต้องเห็นใจว่ามันเป็นเขาเรียกอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชุมชนต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะ ในเรื่องเหล่านี้ก็แจ้งไปผมก็เปิดช่องทางให้แล้วว่าวันนี้ถ้าแจ้งตำรวจพื้นที่ยังทำอะไรไม่ได้ก็แจ้งมาที่ผมเนี่ย ผมก็จะสั่งการกำชับไปเป็นรายๆไปนะ
ฟังข่าวเคนมผงแล้วรู้สึกเศร้าใจไหมคะท่านนายก
เรื่องอะไรนะ
เคนมผงอะ
อะไรนะ
เคนมผง
ก็น่าดิแล้วจะไปเสพทำไมอ่ะ แล้วทำไมต้องไปเสพมันล่ะ นั่นแหละคือปัญหาผมต้องบอกกันนี่คือดีมานด์ ความต้องการของประชาชน รัฐบาลหน่วยงานก็มีหน้าที่ในการปราบปราม มันหน้าที่มันคนละอันกันไม่ใช่เหรอทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ในการทำให้ครอบครัวมีสุขภาพที่ดีเรื่องการพนันเหมือนกัน วันนี้ก็ยังมีคนแอบไปเล่นอยู่ ไปหาที่ เล่นน่ะ คือคนพวกนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขาอาชีพเขาคืออะไรเขาอาชีพเขาคือการเล่นการพนันหรือไงไม่รู้ นะก็ยังจับกุมในทุกวันเนี่ยรายย่อยเล่นกันไม่กี่คนเล่นตามโรงแรมตามรีสอร์ท เพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ว่าทำไงคนไทยเนี่ย จะลดในเรื่องเหล่านี้เขาบอกว่าอะไรนะ การเล่นการพนันเนี่ยเวลามันเสียหายขึ้นมาเนี่ยมันยิ่งกว่า ไฟไหม้บ้านอีกนะใช่ไหมโจรปล้นบ้านเพราะพวกนี้มันเป็นภาระเรื้อรังครอบครัวเขาไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันบรรเทาตรงนี้บ้างเถอะครับ นะขอร้องเถอะ มันจะได้ช่วยแบ่งเบากันไปบ้าง ไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอกต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะ หรือถ้าใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะผมก็ไม่รับว่าผมเก่งที่สุดแต่ผมมีความตั้งใจมีอารมณ์บริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนผมโทษใครไม่ได้ นะถ้ามัวแต่โทษกันไปกันมามันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ความร่วมมือมันก็ไม่เกิดเข้าใจไหม โอเคนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ ขอให้มีความสุขนะจ๊ะอากาศเย็นนะใส่เสื้อให้อุ่นๆนะ ใครที่ตัวใหญ่อยู่แล้วก็คงไม่เป็นไรมั้ง พวกผอมๆนะ ก็ระวังวันนี้ก็ต้องระวังเรื่องฟืนไฟด้วยนะต่างจังหวัดเมื่อวานก็รู้สึกว่าเช้า18องศาใช่ไหม อีสานเนี่ยมัน11องศามั้งภาคเหนือคงแย่หน่อยละช่วงนี้ช่วง อากาศเย็นนะจาก ประเทศจีนอะไรเข้ามาปกคลุมเลยต้องดูอุตุนิยมวิทยาแล้วกันนะ ใช้เสื้อหนาวถ้าใช้เสื้อเก่าเสื้อหนาวเก่าก็ต้องซักต้ม นะบางคนก็ไปซื้อเสื้อกันหนาวเก่าไงบางคนก็ไปจุดไฟอาจจะจุดเตาถ่านในห้องนอนด้วยเดี๋ยวไฟไหม้บ้านเนี่ยเขาอีก ปัญหาทุกปัญหานะมันต้องแก้ด้วยตัวเราเองก่อน ด้วยนะมันเริ่มจากตัวตนของคนทุกคนนะถ้าเราช่วยกันแบบนี้ประเทศชาติเราไปได้ ข้างหน้าอีกเยอะเลยนะ ขอร้องเถอะนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ